สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง A&N
Channel
Channel นะครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมาแชร์ข้อมูลในการทำ IUI นะครับ
ประสบการณ์ในการทำ IUI
ประสบการณ์ ในการทำ IUI อันนี้เป็น ชื่อคอนเทนต์เรานะครับ พบหมอมีบุตรยากนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 นะครับ วันนี้จะมา
อ้าว
ทำคอนเทนต์
นี่ที่สามแล้วเหรอ
3แล้วจ้ะ วันนี้จะมาทำคอนเทนต์นะครับ แนะนำขั้นตอนในการทำ IUI นะครับ ซึ่งเราได้ไปทำมาแล้วทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกัน แต่ยังไม่สำเร็จนะครับ
อืม
ก็ ตอนนี้ก็คืออยู่ในกระบวนการไปพบหมอเพื่อจะทำเด็กหลอดแก้วครับทุกคน ทีเนี้ยก็เลยถือโอกาสมาเล่าประสบการณ์ในการทำ IUI ก็คือพูดภาษาเข้าใจง่ายๆคือการผสมเทียมนะครับทุกคนนะ ก็ ให้คนนี้เล่าดีกว่า เพราะว่าเขาน่าจะจำข้อมูลได้แม่นกว่าผม ผมจะช่วยเสริมๆไปนะครับ
ค่ะ
เราไปคลินิกที่ขอนแก่นก่อน
การทำ IUI ของเรานะคะก็คือเราจะทำที่คลินิก เอกชนที่ขอนแก่น2ครั้ง แล้วก็ทำที่คลินิกเอกชนที่กาฬสินธุ์2ครั้งรวมเป็น4ครั้งด้วยกันแต่ว่ายังไม่สำเร็จเนาะ การทำ IUI เนี่ยก็คือตอนแรก
ตั้งแต่ walk in เลยตั้งแต่เดินเข้าไปเลย
เนี่ย ก่อนอื่นใดๆก็ตามที่เราจะไปทำเกี่ยวกับการ มีบุตรยากเนี่ยเขาก็จะต้อง
มีทะเบียนสมรส
มีทะเบียนสมรสหนึ่งก็คือมีทะเบียนสมรสว่าเราเนี่ย
เตรียมไปด้วย
เป็นสามีภรรยากันแน่ๆไม่ได้มาแอบอ้างที่จะทำอุ้มบุญหรือใดๆก็ตามที่เป็นเรื่องผิดกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าลืม
เสร็จแล้วพอ เรามีทะเบียนสมรส หมอก็จะแนะนำให้ตรวจเลือดเนาะตรวจเลือดเพื่ออะไรตรวจเลือดเพื่อที่จะดูว่าเรามีความผิดปกติพอได้ผลตรวจเลือดมาก็ปรากฏว่าปกติแต่ว่า มันจะมีในส่วนของเป็นพาหะ
ทาลัสซีเมีย
ทาลัสซีเมีย
ส่วนใหญ่คนอีสานก็จะเป็นพาหะ
พาหะต่อไปก็คือตรวจดูสเปิร์ม
ทาลัสซีเมีย
ว่าสเปิร์มของผู้ชายเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน มีโอกาสทำสำเร็จมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปตรวจครั้งแรกสเปิร์มเป็นยังไง
ครั้งแรกประมาณ10กว่าล้านนี่แหละ
อืม
10หลังจากคือ EP 2 ผมได้เล่าถึงเรื่อง ที่ปัญหาที่สเปิร์มน้อยนะครับ ให้ผมจะแปะลิงก์มาให้ถ้าเกิด ท่านผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้นะครับว่า ปัญหาสเปิร์มน้อยของผมเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ก็ ต่อไป
หลังจากตรวจสเปิร์มเสร็จ
ตรวจสเปซเสร็จ เขาก็แนะนำให้ไปฉีดสี
ในส่วนของมดลูก
ดู
ในส่วนของการตรวจของผู้หญิงนะคะผู้หญิงเนี่ย อันดับแรกคุณหมอก็จะอัลตราซาวด์ดูว่ามดลูกรูปร่างหน้าตามดลูกปกติไหม รังไข่สองข้างมีไข่สองข้างหรือเปล่ามีการตกไข่ทั้งสองข้างไหมไข่เป็นยังไงบ้างหน้าตาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญในการทำ IUI เนี่ยก็คือ การที่จะทำ IUI ได้ ก็คือ ท่อนำไข่ ปีกมดลูกเนี่ยจะต้องไม่ตัน
ก็ตอนนั้นไปคืออยู่คลินิกเขาไม่มีฉีดแล้วต้องไปฉีดที่โรงพยาบาลเอกชน
คุณหมอก็เลยแนะนำให้ไปฉีดสีเพื่อที่จะดูว่า ท่อนำไข่หรือว่าปีกมดลูกเนี่ย
กี่บาทนะค่าฉีดสี
ตันไหม
5,700 ไหม
จำไม่ได้ก็
ก็ประมาณนี้แหละประมาณ
ประมาณ
4-5 พันนะทุกคนก็ไปทำที่ราชพฤกษ์ขอนแก่นเอาบอกชื่อเลย ฉีดสีที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์
จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่แน่นะ
ทีนี้
พอไปฉีดสีเสร็จ
ตอนไปพบหมอก่อน อันย้อนไปลืมบอกว่าเราควรจะเป็นประจำเดือนตอนไหนถึงไปพบหมอได้
ก็คืออันเนี้ยมันเป็นขั้นตอนของการตรวจร่างกายเฉยๆ
อ๋อ
ยังไม่ได้เข้าสู่ในเรื่องของการที่จะทำตรวจร่างกายเพื่อที่จะดูว่า
โอเค
ฝั่งผู้หญิงเนี่ยมีความผิดปกติอะไรไหมฝั่งผู้ชายมีความผิดปกติอะไรไหมสามารถทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
พอหลังจากตรวจฉีดสีเสร็จก็คือจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะทุกคน ขั้นตอนในการฉีดสีก็คือเราเนี่ย มันคุณหมอที่เป็นคนทำให้นะเป็นคุณหมอผู้ชาย แล้วทีเนี้ย ในขณะที่ทำเนาะเขาก็จะให้เราเนี่ยเข้าไปในห้องผ่าตัดเล็ก ซึ่งเป็น บางคนอาจจะคิดภาพไม่ออก ก็เป็นเหมือนลักษณะ ของ เป็นคล้ายๆห้องเอ็กซเรย์บางคนอาจจะเคยเข้าห้องเอ็กซเรย์เนาะ
เราไม่ได้เข้าไปด้วยกันกับคุณคุณพูดเลย
เออใช่ก็คือเข้าไปเนี่ยมันจะมีเตียง ตรงกลางห้องแล้วก็ให้เราเนี่ยขึ้นนอน เสร็จ เขาก็จะให้ขึ้นขาหยั่งเนาะสองข้างเพื่อที่จะรอให้คุณหมอเนี่ย มาทำหัตถการฉีดสีให้เราเราก็นอนคือแบบว่ามันเป็นประสบการณ์แปลกใหม่แล้วก็กลัวแล้วก็สั่นแบบว่า คือตอนนั้นอ่ะรู้สึกว่ากลัวมาก ไม่รู้ว่าเราก็ไม่เคยมาก่อนว่าการทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำยังไงในส่วนของการ ทำอะไรลักษณะเนี้ยเราก็เคยแค่ตรวจมะเร็งปากมดลูก ตรวจโพรงมดลูกแค่นั้นเอง แล้วก็อัลตราซาวด์แต่ว่าอันเนี้ยเรายังไม่รู้เราก็เลยกลัว แล้วก็แอร์คือเย็นมากค่ะทุกคน เขา ก่อนอื่นก่อนที่จะขึ้นนอนบนเตียงเนี่ยเขาก็จะให้เราถอดเสื้อผ้าเหมือนตอนที่ไปเอ็กซเรย์เปลี่ยนเสื้อผ้าถอดของเราออกแล้วก็ใส่ของเขาอะไรเงี้ย ตอนแรกเนี่ยคุณหมอมาก็จะใช้เครื่อง speculum เขาเรียกว่าเป็น อุปกรณ์ในการที่จะตรวจ
ปากเป็ด
มะเร็งปากมดลูก ปากเป็ด ก็ ใช้ ตัวเนี้ย เข้าไปก่อนอันดับแรก แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีท่าฉีด ตอนหงาย คุณหมอก็จะฉีดมันก็จะแบบเป็นเหมือนลักษณะการฉีดเข้าสลิงปิด แล้วเราเนี่ยจะรู้สึกแบบเจ็บปวดแล้วก็แสบในท้องมากเหมือนมีอะไรดันเข้าไปในท้องแบบจุกๆอะไรเงี้ย แล้วก็ตะแคงนะคะ ในขณะที่เขาฉีดสีไปเนี่ยเขาก็จะ ถ่ายเอ็กซเรย์เหมือนเป็นการฉายแสงอ่ะ ให้เห็นว่า ในส่วนของสีที่ฉีดไปน่ะ มันผ่านออกไปตรงท่อนำไข่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ดูโทรศัพท์มา
ก็ ประมาณ 2-3 ท่านี่แหละ <coughs> ท่านอนหงายนอนตะแคงซ้ายขวา พอเสร็จแล้วเราก็เอาผลเขาจะมีผลเป็นลักษณะของแผ่นซีดี ในการฉีดสีอ่ะเป็นแผ่นซีดีให้ไปคุณหมอที่คลินิกไปเปิดดูค่ะ
เสร็จปุ๊บ
ฉีดสีเสร็จ คุณหมอก็มาดูว่า
แล้วก็กลับมาหาหมออีกรอบนึงตอนเจาะเลือดลืมพูดไปมันจะมีการดู อะไรวะที่ ฮอร์โมน ไอ ดูตัวฮอร์โมนหรือเปล่า
อันดูตรงฮอร์โมนน่ะเราเจาะเลือดตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์แล้ว ก็คือเหตุผลใดที่ทำให้คุณไม่มีบุตร อาจจะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนของคุณผลิตไม่ ปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือของผู้ชายนี่คือผลิตอสุจิไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะของผู้หญิงก็อาจจะเป็น
ก็เหมือนกันไม่มีการผลิต
ดูในเรื่องของการตกไข่อะไรอย่างนี้
รังไข่อะไรเงี้ย
อันนี้เสริมนะครับในเรื่องของพอดีไม่ได้พูดนะครับ ต่อมาขั้นตอนที่เราจะเริ่มทำ IUI นะครับก็คือหลังจากที่ไปทำขั้นตอนทาง
ตรวจร่างกาย
แลบอะไรเสร็จสรรพนะครับตรวจร่างกายทางแลบทางอะไรเลือดอะไรต่างๆแล้วทีนี้ ในส่วนของการเตรียมทำ IUI คุณหมอให้มันจะมียากินกับยาฉีดใช่ป่ะ
ก็คือคุณหมอก็จะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปหาหมอวันที่1ถึงวันที่3ของการมีประจำเดือน เพื่อที่จะอัลตราซาวด์ดูไข่ตั้งต้น ของผู้หญิงว่า เดือนนี้จะมีไข่ออกมากี่ใบอะไรเงี้ยค่ะ พอดูไข่ดูมดลูกโอเคทุกอย่างดีคุณหมอก็จะให้ยามากินก็จะเป็นยากินก็ไม่จำไม่ได้ว่า
มียาฉีดด้วยฉีดเข้าตรง
ยา ฉีดอันนั้นอ่ะ
ข้างสะดือ
เดี๋ยวยังไม่ถึงคือยาฉีดนั้นอ่ะเขาจะฉีดตอนที่กระตุ้นให้ไข่ตกแล้วจะเช้าวันรุ่งขึ้นจะไปทำ IUI
อ๋อ
เขาก็จะให้ยากินมาเป็นยาของผู้หญิงก็ได้มียากินของผู้ชายก็มียากินเนาะ เป็น
ตอนที่อยู่ขอนแก่นนะเขาไม่ได้นะ
ได้ที่เป็นกระปุกอ่ะ
หรอ
อืม
จำไม่ได้ <laughs> มานานแล้ว
อืมนั่นแหละ
มันเป็นยาช่วยผลิตสเปิร์มครับ
ก็เป็นเหมือนยาบำรุง เนาะของผู้ชายอ่ะ
เอออีกตัวหนึ่งโฟลิก คือ ท่านสุภาพสตรีท่านไหนที่เตรียมที่จะมีลูกนะครับกินโฟลิกไว้เลย
โฟลิกเนี่ยมันจะไปช่วยสร้างเสริม เซลล์สมองให้เด็ก ถ้าเกิดว่าใคร วางแผนว่าจะมีลูกวางแผนว่าจะตั้งครรภ์เนี่ยให้กินโฟลิกก่อนการตั้งครรภ์อย่างน้อย3 เดือน
โอเค อ่ะต่อ
ทีนี้คุณหมอก็จะให้ยากินมา ประมาณ2 สัปดาห์ 2 สัปดาห์เสร็จก็นัดมา เพื่อที่จะดูว่าไข่เนี่ย ตกไข่โตดีไหม มีพัฒนาการไปในทางที่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วคุณหมอก็จะ พอถึงวันที่สมมุติว่าเรานับไป14 วันเนาะไข่จะตก วันที่13เนี่ยเรามาพบคุณหมอ แล้วคุณหมอก็จะให้เป็นยาฉีดกระตุ้นไข่ตก เพื่อที่จะไปฉีด สมมุติว่าไข่เราเนี่ย แผนว่าไข่จะตกวันพรุ่งนี้คุณหมอก็จะให้ยามาฉีดวันนี้ประมาณ4 ทุ่ม ฉีดเป็นยาฉีดชั้นใต้ผิวหนัง เหมือน
จับขึ้นมาแล้วก็ฉีดเลย
เหมือนลักษณะยาฉีดเบาหวานยาอินซูลินเบาหวาน
ฉีดเบาหวาน อ่าก็คือผมคือท่านคุณผู้ชายนะครับต้องอาจจะได้ฉีดให้คุณผู้หญิง
ฉีดเองก็ได้
หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงใจกล้าใจถึงพอก็ฉีดเอง
หลังจากฉีดยาเสร็จ มันก็เป็นยากระตุ้นให้ไข่ตกเพื่อที่จะเราจะทำ IUI ในวันรุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอฉีดยาเสร็จของวันคืนวันเนี้ย วันพรุ่งนี้ก็ไปพบคุณหมอประมาณ10 โมง คุณหมอก็ ให้ผู้ชายเนาะ เก็บสเปิร์ม
เก็บ ช่วงเช้าก็คือประมาณ9โมง9โมงเก็บรอบแรก ก็คือเดี๋ยวเขาจะไปปั่นก่อนปั่นปั่นเอาตัวที่แข็งแรงที่สุด แล้วทีนี้ ผมอ่ะเคยเก็บ2รอบตอน9โมงไปเก็บรอบนึง
น้ำเชื้อมันน้อยเกิน
ใช่แล้วก็ตอนประมาณ10โมงครึ่ง หรือว่า11โมงนี่แหละไปเก็บอีกรอบนึงเพื่อที่จะทำ IUI ในช่วงบ่าย เพราะว่ามันปริมาณน้ำเชื้อมันน้อยครับ
เสร็จแล้ว เป็นขั้นตอนในการที่จะเข้าไปทำ IUI อันนี้คือผู้หญิงจะได้เข้าไปในห้องเป็นลักษณะของเหมือนห้องผ่าตัดอีกแหละ <coughs> เป็น
ก็ขึ้นขายอย่างเหมือนเดิม
ในห้องนั้นคือแบบแอร์เย็นมากเย็นกว่าห้องฉีดสีอีก คือมันจะเป็นลักษณะห้องเป็นกลมๆเขาก็จะให้เราไปนอนรอคุณหมอเพราะว่าคุณหมอเนี่ยก็จะต้องทำให้หลายเคสใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยเราก็นอนรอตอนลืมเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะทำ IUI เนี่ยคลินิกแรกที่อยู่ขอนแก่นเขาให้กินน้ำคือคุณต้องกินน้ำเยอะๆแล้วก็
ให้ปวดฉี่
กั้นปัสสาวะให้ปวดฉี่ กั้นปัสสาวะ คือเราเป็นคนที่กั้นไม่ชอบกั้นปัสสาวะนานๆด้วยแล้วทีเนี้ยเขาให้กั้นปัสสาวะเพราะว่าการ กินน้ำเยอะแล้วกั้นปัสสาวะเนี่ยมันจะทำให้มดลูกลอยขึ้นแล้วมันจะเห็นมดลูกได้ชัดเจนสะดวกในการทำ IUI อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กินน้ำแล้วก็กั้นฉี่ไว้ ทีเนี้ยพอเราไปนอนรอในห้องนั้นน่ะห้องทำ IUI เขาก็มาตรวจอัลตราซาวด์ดูก็บอกว่าอุ๊ย เหมือนกินน้ำน้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาน้ำมาให้เรากินอีก2แก้ว เราก็กินกินกินคือแบบว่าก็ปวดฉี่แล้วอะแต่ว่าต้องกิน กิน2แก้วเสร็จแล้วก็นอนรอนอนปวดฉี่นั่นแหละ นอนปวดฉี่อยู่แล้วทีเนี้ยสักพัก ทีมคุณหมอแล้วก็ เจ้าหน้าที่เขาก็เข้ามา บอกว่าโอเคปั่น อันนี้เป็นสเปิร์มที่ปั่นได้นะคะเนี่ยเป็นที่เขาให้ดูคือแบบจี๊ดเดียว
เขาก็เลือกเอาตัวที่มันกรุ๊ปที่มันวิ่ง
เพราะ คือเขาเลือกเอาเฉพาะตัวที่แข็งแรง คือแบบน้อยมากเขาก็เอามาให้ดูว่านี่นะคะสเปิร์มคุณผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณ
คุณหมอก็ เหมือนเดิมใช้สเปคูลัม
ปากเป็ด ทาง ช่องคลอดสอดเข้าไปแล้วก็ช่องทางออกให้มันเป็นให้มันเห็นปากมดลูก
สอด เข้า ประมาณนั้นแล้วทีเนี้ยก็จะมีคนนึงอัลตราซาวด์เพื่อที่จะดูว่า ตัว น้ำเชื้อเนี่ยมันฉีดเข้าไปแล้วนะอะไรเงี้ย สักพักคุณหมอก็บอกว่ามันจะ จี๊ดจี๊ดตื้อๆหน่อยนะคะอะไรเงี้ยเขาก็ใส่เครื่องมือเข้าไปแล้วก็ ดันตัวสเปิร์มเนี่ยเข้าไป ในมดลูก อันเนี้ยมันก็จะเป็น การทำ IUI เนี่ยก็จะเป็นการเหมือนเพิ่มประสิทธิภาพให้ ไปส่งให้ใกล้ที่สุดแล้วก็ให้เขาว่ายไปเองไปผสมเอง
ตอนไออีกดอกจันหนึ่งตอนอัลตราซาวด์ครับสำหรับท่านผู้หญิงนะครับผู้หญิงท่านไหนที่ไม่เคย อัลตราซาวด์ตรงมดลูกเขาคือตัวอัลตราซาวด์อะครับมันก็จะเป็นแท่งอย่างนี้เขา
อืม
ก็จะสวมตัว condom ตัวยาอนามัยลงไปแล้วก็ยัดเข้าไปในช่องคลอดนะครับอันนี้คือ อาจจะ คือที่พูดนี่ก็คือว่าผมเห็นนะผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าท่านก็อาจจะคือบางทีอาจจะตกใจอะเนาะคือฟังคลิปก็เลยอ๋อรู้ว่าคุณหมอจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ พูดให้ฟังเฉยๆ
ก็คือหัวอัลตราซาวด์ที่เขาใช้อัลตราซาวด์เราเนี่ยมันเป็นหัวอัลตราซาวด์ที่อัลตราซาวด์ในโพรงมดลูก
มันก็จะยัดเข้าไป
ในช่องคลอดไม่ใช่ในโพรงมดลูก
มันยัดเข้าไปในช่องคลอด
ในช่องคลอดไม่ใช่อัลตราซาวด์หน้าท้อง
นั่นแหละ
แล้วทีเนี้ย หลังจากที่ทำฉีดสเปิร์มเข้าไปเสร็จเขาก็จะถ่ายรูปให้เห็นว่านี่นะคะหลักฐานเป็นเหมือนหลักฐานว่าได้ทำการฉีดน้ำเชื้อจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้ว เขาก็จะให้เรานอนที่เตียง แล้วเขาก็จะเคลื่อนย้ายเรา ขึ้นมาเตียงเข็น พยายามให้เราเนี่ยอยู่ท่านิ่งมากที่สุด ห้ามเคลื่อนไหวแต่ว่า
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ หลังจากฉีดเชื้อเสร็จ
คือ หลังจากที่ เขาจะเอาเราลงจากเตียงเหมือนกับเตียงผ่าตัดแล้วก็ขึ้น รถนอน เขาก็จะเข็นเราไปนอนในห้องพักฟื้น ซึ่งแอร์เย็นมากเขาก็จะเอาผ้าห่มมาให้เราห่มแล้วก็ใช้ม่านรูดกั้นไว้แต่ละคนแต่ละคนกั้นไว้ให้นอนข้างๆกันแหละแต่ว่าเป็นผ้ากั้นไว้ เขาบอกว่า นอนอั้นฉี่ไปก่อนนะคะประมาณ30 นาที คือแบบว่า ปวดฉี่มากตั้งแต่ก่อนทำแล้วก็ต้องมานอนปวดฉี่อีกตั้ง30 นาทีแต่เขาบอกว่าถ้าทนไม่ไหวก็ลุกไปเข้าห้องน้ำก่อนได้นะคะแล้วก็ให้มานอนต่อมาสั้น ทีเนี้ย ไอ้เราเนี่ยก็คือมันปวดฉี่มากแล้วไงเราก็พยายามนอนนิ่งที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่ว่ามันก็ไม่ไหวประมาณ10 กว่านาทีนี่แหละเราก็เลยได้ลุกเข้าไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มานอนต่อ
ยาที่กินในแต่ละวันมันเป็นยาอะไรนะที่เป็นกินวันละเม็ดละเม็ดละเม็ดอะ ที่เมื่อกี้ตัวเองพูดยัง
ยาที่ให้มากินเหรอ
ใช่
มันก็เป็นฮอร์โมน
อ๋อ
เอสโตรเจน
โอเค แล้วคือหลักการมันก็เหมือนกันมันจะมีอะไรที่เรามาทำกาฬสินธุ์ที่มันแตกต่างจากที่ทำขอนแก่นไหม มีเพิ่มเข้ามาเขาเห็นหมอฉีดยาตัวเองทุกรอบเลยฉีดยาอะไรฉีดที่สะโพกอะ
เออ ก็คือ ที่ขอนแก่นเนี่ยเขาจะให้เรามาฉีดเองที่บ้านแต่ที่กาฬสินธุ์เนี่ย คุณหมอไม่ให้เรามาฉีดเองที่บ้านคุณหมอเป็นคนฉีดให้
อ๋อเขาฉีดเข้าตรงสะโพกไม่ได้ฉีดที่หน้าท้องโอเค
อืม อืม คุณหมอเป็นคนฉีดให้แล้วก็ที่กาฬสินธุ์เนี่ยไม่ได้อั้นฉี่ไม่ได้กั้นปัสสาวะ ให้ไปปัสสาวะออกให้หมดเลย
มันก็แล้วแต่ เทคนิคแต่ละที่นะครับ
อืมนี่แหละแล้วเสร็จแล้วในการทำ IUI เสร็จเนาะ คุณหมอก็จะ แนะนำให้กินโฟลิกต่อแล้วก็ นับไปอีก14วัน ให้ ที่ขอนแก่นเนี่ยจะบอกว่าให้นับไปอีก14วันแล้วก็ให้ตรวจ การตั้งครรภ์ด้วยตัวเองตรวจฉี่แต่ว่าที่กาฬสินธุ์เนี่ย เขาจะบอกว่า นับไปอีก14วันแล้วมาพบแพทย์เพื่อที่จะเจาะเลือดตรวจดูฮอร์โมน HCG ในเลือด ก็ประมาณนี้
ก็โดยรวมโดยประมาณจากประสบการณ์ในการทำ IUI ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน คือเราจะเล่าละเอียดคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ท่านไหนที่ฟังจบก็คือท่านได้ความรู้ท่านได้แนวทางในการที่จะไปทำแน่ๆเลยนะครับ
มันก็เป็น
อันนี้คือเล่าจากประสบการณ์จริงเลยนะครับ
เป็นการแชร์ประสบการณ์แหละ
ครับผมก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับ คลิป น่าจะยาวมากแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าข้อมูลที่พวกเราพูดไปนะครับ เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ อันแอนนานะครับ ก็คือ A and N Channel นั่นเองนะครับ ก็ กดติดตามไว้เลย พวกเราจะมาอัปเดต ตอนนี้คืออยู่ในช่วงของการ up level ก็คือการไปทำเด็กหลอดแก้วนะครับทุกคน ก็ตอนนี้คือรอแค่เวลามีโอกาสมี เวลาว่างพวกเราก็จะมาพูด ประสบการณ์ที่เคยผ่านๆมา เพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านที่คู่ไหนที่ยังไม่มีบุตร แล้วก็ประสบปัญหาภาวะมีบุตรยากอย่างพวกเรานะครับ ได้ฟังกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย